If you need my help, just say a word.
She's infected! We need to kill her immediately! She can turn any time!
I know, but we need to save the child. It's her last wish.
It's a boy. How should we name him?
And how is his mother? She didn't look well.
She disappeared. Watch out! Run!
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนี้ครับผมตอนนี้ท่านก็อยู่ในเกม อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปอ่านชื่อเกมเอาทีหลังแล้วกันนะตามชื่อคลิปนั่นแหละมา นี่ก็เป็นเกมแบบเอาชีวิตรอดซอมบี้ค่ะแล้วก็ เป็นเกมผสมเนื้อเรื่องด้วยเริ่มกันเลย ตาย มานี่ หนูน้อย ไปที่ไหน เราต้องพาหนูน้อยนี่ เหมือนแม่ของน้องเขาจะติดเชื้อครับผมเดี๋ยว เราจะฝากนี้เก็บปืนมาด้วย เราต้องคอยเลี้ยงเด็ก คนนี้ให้ปลอดภัย เราเฮ้ยเชี่ย เกมนี้ถือว่ากราฟิกสวยนะ เราต้องยิงที่หัวครับ damage มันจะคูณ3โอเค เสียงผมอาจจะเบาๆหน่อยนะ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงเกมเผื่อในคลิปมันอาจจะไม่ได้ยิน 20 ปีต่อมา
The young hero
Woodland
wanderers who found their refuge in the woods. Frank. They search for equipment, food, and meds in the ruins of old cities. Lila. Members of the woodlands avoided idle lifestyle. Elder. They knew very well that staying means dying, or worse, not dying. Rooster. The Chosen One.
โอเคครับผมเข้ามาสู่ตัวเกมนะเดี๋ยวขอลดเสียงก่อน เดี๋ยว โชว์ FPS หน่อย FPS ล็อกไว้ที่ 45 แล้วกัน มีเดียม ส่วนเสียงเนี่ยเราจะเอาเท่าไหร่ดี โอเค เราต้องไปหาเอลเดอร์ คุยกับเขา สุขสันต์วันเกิด 20 ปี นายรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ข้อแรกนะเราจะตอบว่า เราจะตอบว่าอะไรดี You want to some action or มา ฉันต้องการสู้เดี๋ยวนี้ นายเริ่มจะ กลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว นายต้องรู้จักใช่แค่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เอลเดอร์ ไปหาแฟรงค์ เขาจะหาปืนให้นาย No problem ไปหาแฟรงค์ เรามีตังค์พอไหมเนี่ย โอ้โห เอาอะไรดี เราชอบปืนรัว เอามาด้วยนะ ขอบคุณครับ เราจะเริ่มเล่นกันก็เราก็ยังเล่นไม่เป็นเกมนี้เป็นเกมดูเหมือนหลอนมาก ตอนนี้แขนขาผมสั่นอะ ชื่อคลิปนี้ตั้งชื่อว่าอะไรดีเนี่ย เปิด กระทะ ไม้เบสบอลดิ ฮะ ไม่ต้องสอนขนาดนั้นก็ได้นะ กดที่นี่ เดี๋ยวผมขอตั้งค่าเอา FPS ออกแล้วกัน รู้ว่ามันรกหน้าจอ ลองฝึก ปั๊บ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  ปั๊บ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  เปลี่ยนเป็นปืน นี่ก็ลองยิงเป้า มันสโคปยังไงวะ อ่าฮะ แล้ว อะไรต่อ กลับไปที่ center โอ้โห น้ำมันเราจะเหลือ เราจะหมดก่อนไหมเนี่ย นั่นคืออะไร double click ไปหาแฟรงค์ มาเอาต่อเลย รับ quest ต่อเลย เราต้องไปไหนนะ โอ้โห น้ำมันเราจะหมดไหมเนี่ย โอเค เราต้องทำได้สิวะ สุ่มเลยเหรอ สุ่ม พอ ได้ยินเสียงซอมบี้ ตาย อ๋อ รู้แล้ว เฮ้ย อย่าเข้ามาไอ้พวกโง่ ไป เชี่ย เฮ้ย ยิงหัวมัน เฮ้ย ตายไปดิ อย่าเข้ามา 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 อย่าหาว่ากูไม่เตือน ไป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  เราต้องมาซ่อม โอ๊ย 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 รีโหลดกระสุน กลับเมืองก่อน ผมว่าน้ำมันเราหมดแน่ ตาย ตายยังเขียดอ่ะ เพิ่มเสียงให้ ไปหา หาพ่อค้านะ เขามีอะไรขาย ตังเราจะพอไหม ไม่พอ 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 ไม่พอสักอย่างเดียว ขอบคุณครับลุง แต่เดี๋ยวผมก็มาซื้อ คุยกับบอริสหน่อย ดูดิ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นซับให้แล้วกัน ยี เออ ผมขอโทษแล้วกันที่ถ้าใครดูคลิปนี้ตอนกินข้าว กว่าจะได้ มา ลุง ผมต้องไปล้างมือไหมเนี่ย โอเค เฮ้ยนี่มันอแมนด้า น้องทำอะไร เล่นเกม <laughs> อย่ามอง อย่ามองดิ นี่นึกว่าสมุนไพร เขาคุยอะไรกัน ลืมส่ง quest มี quest ให้ทำอีกไหม เดี๋ยวขอดูของในกระเป๋าก่อนนะ ขอบคุณ มันอัปเดตได้เหรอ skill เราจะเอา skill อะไร ฮิวแล้วกัน เราเล่นแบบออฟไลน์แล้วไม่ได้เล่นแบบออนไลน์ เอาแบบนี้มาด้วย เอาพูด สองเลย พอแล้วมั้ง อแมนด้ามีเรื่องอะไร สวัสดี เธอกำลังทำอะไรอยู่ โอเค ฉันกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับแม่ของฉัน มา เราจะไปตามหาแม่ของน้องกัน เรามีปืนนี้มา เดี๋ยวอันนี้ damage 8เอาปืนนี้นี่แหละ เราไม่มีเกราะอ๋อ กางเกง รองเท้า ก็พอกันได้บ้างแหละ ไอ้ไก่ เราสำรวจในหมู่บ้านนี้ดีกว่ามันมีอะไร ตรงนี้มันขึ้นได้ไหม ไม่ได้ What's up man ไปหาเอล อะไร โอเค ดูเหมือนว่าอยู่ๆเราก็จะได้ quest แผนที่กันนะ โอ้โห น้ำมัน ดูเหมือนว่าเราจะมีภารกิจใหม่กันแล้วสินะ ไม่เป็นไร ฉันจะตามหาเอลล่า ผมอ่านถูกไหมวะไอ้สัสเก็บมา มันไม่ตาย เดี๋ยวมันต้องยิงหัว อ๋อ สงสัยต้องคงเป็นระเบิดแล้วล่ะ ตูม ชิบหาย มันจะถูกไหมวะ ควรจะตาย ทิ้งไป อย่าถูกนะ เชี่ย วิ่งไป ตรงนั้นมันมีอะไร เราต้องตามเบาะแสไปครับผม เตะไป ด้านบนมีอะไร เชี่ยเชี่ยอย่าเพิ่งมาดี เฮ้ย กูขอโทษ กลับเมืองกลับเมืองกลับเมือง กลับไปที่ woodlands ไป คลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อย โอ้โหเป็นการ เล่นครั้งแรกที่เราจะไม่รู้อะไรเลย ไปส่งเฟส น้ำมันเราเหลืออีก ยังมีเวลาอยู่ รับ quest ไม่แกะ มึงนี่ทำอะไรไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย ตบสักเพี้ย ขึ้นไปหน่อย นี่มัน เฮ้ย อะไร โอ้โห น้ำมันยิ่งแพงอยู่สมัยนี้ ลิตรละ45 บาท หรือตอนนี้อาจจะ50 บาทด้วยซ้ำ ลงคลิปไปเนี่ย ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย
There are a lot of zombies here. Don't even try to fire weapons or throw grenades. This requires a silent approach. What's your plan? Take this bat. Go get those rockets and blow up the entrance to the mines. It'll help the woodlands from the zombie attacks. Sounds good. Will you cover me? Sure. I will cover you from the car.
มาสุ่ม Lucky Box 75งั้นหรือ ไอ้นั่นมันอยู่บนรถใช่ไหม ไประวังระวัง ไปยังไงวะไม่ให้มันเห็นอ่ะ โอ้ คงต้องซุ่มไปมั้ง เฮ้ยเชี่ย แป๊บนึงนะ ขอปรับ FPS ให้มันรู้สึกว่าลื่นหน่อย เก็บมา รีโหลดกระสุน รีโหลด อ่าฮะ เราจะแคมป์กันอยู่ที่นี่ก่อน เราต้องวิ่งไปตรงนั้นจริงเหรอ เราจะวิ่งไปที่ที่มันมีซอมบี้อยู่เนี่ยนะ โอ้โอ้กระตุกกระตุก ปึ๊บ ชิบหาย แล้วกูออกยังไงเนี่ย อ๋อนี่ โอ้โห เมื่อกี้มันยิงอะไร โอ้โห มือตัวละครสั่นเหมือนใน ไป ไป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  ไปไปไป ไปไปไปกลับเมืองกลับเมืองกลับเมือง คำเหียคำเหีย คำเหีย ถ้าผมเล่นเออหน่อยก็อย่าว่าผมแล้วกันเพราะผมก็เพิ่งเล่นนะโอเค เดี๋ยวขอมาคุยกับ trader หน่อย เขามีอะไรมาขายบ้าง ซื้อไหม มันขายได้เหรออ่ะขาย ซื้อเลยไหม ปืนคา กระสุนสูงสุด มันเป็นปืนพวกแบบ sniper ผมไม่ชอบ มีกระทะ มีนี่เกาะ มีหมวก ผมว่าสำคัญเราคือเกาะ เดี๋ยวอันพวกนี้อย่าเพิ่ง เดี๋ยวขอไปส่ง quest ก่อน ไอ้แฟรงค์ ส่ง quest ก่อน โอเค เดี๋ยวเจอกัน มีอะไรอีกเนี่ย ถ้าผมกดมันจะ อ๋อ นึกว่าจะโฆษณา รับเลยไหม ไม่ออฟไลน์ เราออฟไลน์อยู่ ปืน นี่มันอะไร รับของ โอเค ผมว่าเกมนี้ก็หลอนอยู่พอสมควรนะ สำหรับ แค่ซาวเนี่ย ขึ้นไปดีกว่า มันมีปรับมุมมองไหม อยากรู้ งั้นก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วย แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า แล้วเราจะกลับมาเจอกับไอ้หนุ่มนี่ภายหลัง บ๊ายบาย อย่าลืมกดให้ถึง 1,000 ซับด้วยละกัน วู้